สวัสดีครับ ผมนายมิ้นตะมุตะมิสายดันนะครับ วันนี้จะพาไป วัดหลวงปู่ผางนะครับ ไปดูจระเข้วันนี้ ครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่ามัน บรรยากาศเป็นยังไงเนาะเพราะผมก็ไม่ได้ไปนานละ ตั้งแต่ จำได้ก็อายุ ยี่สิบนะครับ ตอนนี้สามสิบ สองละ เนี่ยเพิ่งจะไป ตั้งแต่สมัยจระเข้ไอ้บอดเนาะเขาเรียกไอ้บอด ยังไม่ทันตายครับ จนตายแล้วก็เข้าอัดกรอบ อยู่ที่วัด เนาะแต่ตอนนี้เขาได้จระเข้ใหม่มาเลี้ยงแล้วแต่ผมก็อยากเห็นว่าเดี๋ยวนี้ บรรยากาศเป็นยังไงนะครับเหมือนกับแต่ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับเราจะไปกับ อาร์ สิบห้า คันนี้นะครับ หรอครับตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะครับทางเข้าวัด โอ้สุดยอดเลย ล้อ นี่นะครับรองเท้าขาดด้วยนะ <laughs> มาทีคุ้มค่าครับเต็มที่คือขาดเลยรองเท้า โอ้โหโห ไปไหนแล้วครับ หลบแล้ว โผล่แล้วครับ โผล่แล้วโผล่แล้วอันนี้ตัวเงินตัวทองนะครับ อันนี้อยู่วัดดุนนะครับวัดหลวงปู่ผางนะ ไปไหนแล้วไปครับไปดูข้างในบรรยากาศข้างใน
บางทีเขาก็เดินจากบ่อนู้นลงมานี่เออก็เดินของเขาขึ้นไป แต่ทีนี้คนกวนเขาเยอะ ไปดูปลานิลเยอะแต่ออน อยากมีไล่อันขุดเลี้ยงปลานิลเนี่ยดูดิ เนี่ยเขาอยู่บ่อเนี้ยตัวใหญ่
นี่ครับปลานิล
ไหน ไหน วินั่นไงนั่นไงตัวเล็ก นั่นไงเขาลอยคออยู่นั่นไง
นะหมดแล้ว
มุดลงไปแล้วเฮ้ยแสดงว่าเรามีบุญสองรอบก็เห็นสองรอบ เฮ้ยปลามีปลาปลาไหนไปไหนไปไหน ไปทางนู้น เนี่ยอยากมีนา
ปลานิลเต็มเลย
ขุดบ่อสักหน่อย
นะป้าย ระวังจระเข้
ให้พ่อเลี้ยง
แต่เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วนะแต่ไม่เห็น
เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วแต่ว่าเป็นตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่ เพราะว่าเขาอยู่ กันสองตัว
นู่นนู่นเห็นหางไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ขอบนู่นนู่นขอบขอบดีเลยนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะลอยอยู่นะขอบ
อยู่กลางกระ ไหนอ่ะ แต่ดูดีทำไม
ไหน ยังยังนู่นแล้วนู่นขึ้นแล้ว
ไหน
ขึ้นแล้ว นู่น
ไม่ไหน ได้เห็นไหม ไหนจังอ๋อเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
มันอยู่เฉย
ก็ไม่เห็นนะ
ๆอ๋อถ้าเราเดินไปเขาก็ลงไม่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นเย็นไงอาจจะลึกร้อนเนี่ยเราอยู่ฝั่งนี้
ไกลนะอยู่ฝั่ง
ก็หนีไงก็หนี
ว้าปลาเต็มเลย แต่ผมก็กลัวนะตัวใหญ่นะ เห็นไหม ตัวใหญ่นะ อยู่ไหน ไม่รู้ไปดูก่อน นะ ตัวใหญ่นะ ผมก็กลัวนะตัวใหญ่มากเลย ใหญ่นะ ใหญ่เลย นี่นะ ใหญ่มาก ชัดด้วยขึ้นมาเห็นเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ